มาถ่ายอะไรกัน
มาถ่ายให้ติดตาม
เที่ยวตลาดค่ะทุกคนจ้ะ
อะไร
ให้นางเจอ จะไปเอาข้าวโพด นะคะ เอาข้าวโพดปิ้ง ถุงหนึ่งจ้า
เพียกหนึ่งมันจ้า
โอ้เอามัน แม่นเอามันเหลืองให้นางแน่
อันเท่าไหร่ก็ อันนี้มันยังเพียก
จ้า
หอมจ้าตัวนี้เผือก
เท่าไหร่แม่
25
จ้า
กลับบ้านด้วยแม่
ปีเลยค่ะ
จ้า
โล30 บาทค่ะ
ชม โลละ 30 บาท
เนาะเอาไปกินเนาะ เอาจากโล แม่เรียก
เลือกเลยแม่
พอดีมันขาดลงมาให้ใส่ชุด
ช้อปปิ้ง
นานมาให้เส้นนี้ได้ปะ เพราะว่า
มะม่วง
นี่มันสิเหลือของเล่าเส้นตรง
ต้นหวายค่ะทุกคน ใหญ่มาก เห็นมะม่วงแช่อิ่มกับมะขามแช่อิ่ม ว่าแล้ว
มะขามเท่าไหร่จ้า จ้า
เยอะมาก
เอา3 ถุง
โอ้ย
มันกินได้โดนอยู่ดิเนาะ
ไอ้ปุ้ยอาจจะไอ้ปุ้ยมีมะม่วงแล้วบ่กินวะ
ก็บางเงี้ยวเย่บ่มักหมักอย่างนี้
จะอ่อนมาอีตู
กินมันเลยบ่มัน
บัว บัวบัวทำมันกับพอเราเลย
อันนั้นสามแล้วบ่จ้า
นะคะคุณผักอีตู จะอ่อน นี่ผักกระแยงผักกระแยงไทยผักกระแยงอีสานผักกระแยงไทย
ร่วมกันได้
มันก็คล้ายๆผักกระแยงทะเล เห็ดฝักบัว ทุกคนไข่เป็ดใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ไข่แฝด
มีไข่แดงข้างใน2 ฟอง
เอาเป็นแผง
ข้างเขา
สวัสดีค่ะ
จ้าคือโกโก้ออกมาให้เขาเป็นที่ มันกว้างปะ
ฉันขี้เกียจตัดต่อเอาขี้เกียจไอ้นี่ ไปไหว้ปู่ค่ะทุกคนจ้ะ ไปไหว้ปู่นาคา ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่า ปทุมมานะคะโอ้ลูกเดือสวยงามธรรมชาติร่มรื่นมากค่ะวันนี้ วันนี้คนก็เยอะพอประมาณนะคะทุกคนจ๋า
ได้ที่แล้วนะครับทุกท่านก็ตกแต่งดอกไม้พวงมาลัยบายสีไว้ด้วยพี่น้องนะ ครับเพื่อเราจะได้ขอพรกับปู่กับย่านะครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับหันหน้าบายสีเข้าหาตัวเราเลยดอกไม้ก็ตกแต่งไว้สวยๆงามครับ วันนี้หมากพลูนะครับก็แกะนิดหนึ่งนะครับหมากพลูบุหรี่แกะนิดเดียวนะครับพอเป็นรู้ได้นะครับเพื่อเราจะเข้าสู่พิธีในการกราบไหว้ขอพรในวันนี้แหละนะครับ อยากจะร่วมทำบุญของปู่ย่าพี่น้องมีปัจจุปัจจัยก็ปักเสียนบายสีดอกไม้พวงมาลัยของท่านติดไว้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเราจะได้ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานเปิดดวงบารมีวาสนากับตัวเราซึ่งได้มาพึ่งพาใบบุญว่าปู่ย่าวันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งท่านได้กราบไหว้ปู่ย่าท่านได้ขอพรอีกอย่างได้ร่วมทำบุญกับพ่อปู่ย่าก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับท่านได้กราบไหว้ปู่ย่าท่านได้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานนะครับ เมื่อพร้อมแล้วขอทุกท่านทุกคนจงตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงกล่าวนะโมดังพร้อมกัน3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิต
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิ
ปทุมานาคี
ปทุมานา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเท
ปูเชมิ
ปูเช
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิ
ปทุมานาคี
ปทุมานา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเท
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเท
ปทุมานาคี
ปทุมานา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเท
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พระปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้ปู่ให้ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอครับ ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวยการงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกทั้งหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พ่อปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้จงได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เสร็จพิธีแล้วน้ำมันก็ถวายครับดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่บายศรีที่นำมาบูชาปู่ย่าโดยการวางถวายบนโต๊ะหน้าศาลค้าขายสิ่งไหนให้ร่ำให้รวยแล้วพี่น้องเด้อท่านใดรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยให้รวยด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษามาขอพรประการไหนกับองค์ปู่ย่าก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในการกราบไหว้ขอพรในเร็ววันนี้ด้วยเถิด สาธุด้วยนะครับบุญกุศล
ทุกคนหลังจาก ไหว้พ่อปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะทุกคน ห้องพระคลังปู่ย่านะจ๊ะ ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะทุกคนจ้า ห้ามปีนป่ายนะคะทุกคน ไปไหว้พ่อปู่กันค่ะ ไปไหว้ต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นจุด ให้ไหว้นะคะ ก็จะอยู่เบื้องหลังฉัน ทุกคนไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไป เดินรอบๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำหมดเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเกาะคำชะโนดนะคะ เป็นเกาะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นบาดาลนะจ๊ะ เป็นน้ำข้างล่างนะคะทุกคน ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนนี้นะอาจจะ น่าจะ10 ปีก่อนนะ หรือไม่ก็อาจจะยังไม่ถึง10 ปีดีนั่นก็จำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าตรงเนี้ย ยังมีแบบว่าเป็นเกาะนะยังไม่เป็นแบบน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะทุกวันนี้ก็จะเยอะขึ้นนะ สวยงามมากค่ะ สวยงามต้นมะเดื่อ ร่มรื่นมากค่ะทุกคน ลูกมะเดื่อ งามเนาะ ดกคัก ดกคักจ้ะทุกคนบางคนก็เจ้าก็ไม่ได้รู้จักเนาะ จ้ะ สวยงาม ยิ่งดีค่ะทุกคน โอ้ my god เยอะกว่าเดิม ตัวเลขแล้วจ้าตีเอาเด้อจ้าผู้ใดมากหวย ใครชอบหวยนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนผู้ใดมากหวยตีเอาเด้อ สวยงามมาก ขึ้นข้างบนเลยอ่ะ หนูเพิ่งเห็น ดูค่ะทุกคน ยังเยอะ Oh my god ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะ วิวรอบๆจ้ะ ในเกาะคำชะโนดสมัยก่อนนี้เพื่อนก็ยังไม่ทำสะพานตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นทางดินนะทางดินเดินรอบตรง ข้างในนี้นะจ๊ะ นี่ ต้นไม้ก็จะร่มรื่นเหมือน แบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้จะร่มรื่นมากกระรอกกระแตเยอะมากจ้ะ กระรอกเยอะมาก นะ ช่วงนี้ก็จะหน้าฝนนะคะทุกคนน้ำก็จะขึ้น สูงอย่างนี้เลย ดูเขากำลังกินมะเดื่อ กำลังกินมะเดื่ออยู่ซ้ายมือพี่ เห็นไหมข้างบน กระรอกเขากำลังกินมะเดื่อ เมื่อกี้ไปแล้ว ไปจ้ะ ชมวิว อุ้ยตะสังแท้ ที่ดากำแพงมาลูกอ้าวไปแล้ว นะคะทุกคน ต้นใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน นี่เลยจ้า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ เมื่อก่อนนะตอนสมัยยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะทุกคนจ้ะตรงบ่อน้ำบ่อนี้นะคะก็จะเอา หา นี่นะ มี เขาเรียกอะไรนะมีกระบวยนะกระบวยตักน้ำแล้วก็ชาวบ้านก็จะไป เอาไป พรมตามตัว บางคนก็ดื่มบางคนก็เอามาพรมบนหัวเจ็บปวดตรงไหนก็จะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อนี้นะคะ บ่อที่ คำชะโนดนี่นะคะเอามาชำ ลูบตามตรงที่เราเจ็บปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ แต่ตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ข้างหน้านะคะทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะจ๊ะตรงที่ ใครจะ คือตอนนี้ห้ามโยนเหรียญลงในบ่อแล้วนะคะทุกคนเมื่อก่อนนี้แบบว่าโอ้ตอนนี้เขาก็จะจัดให้เป็นระบบระเบียบมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ น้ำตรงนี้เขาก็จะให้ เอา เก็บน้ำนะคะ
วิสุทโธ
นี่เลยดอก
วิสุทธิเต วิสุทโธ วิสุทธิเต วิสุทธิเต
ตั้งเหรียญจ้ะ
ดอกไม้ธูปเทียนบายสี อาภูบุรี พวงมาลัยปัจจัย ขอน้อมถวายขอให้โจทย์
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะทุกคน
หายโรคหายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจ
นะคะคนก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ คนก็จะเข้ามาไหว้พ่อปู่แม่ย่าเรื่อยๆนะจ๊ะ
อาชีพโชคลาภวาสนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
นะคะทุกคน นะคะ
ทุกท่านทุกคนด้วยนะเอาระวังก็หน่อยถ้าจะลองทำบุญปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาเจดีย์พวงมาลัยมา
ไปจ้ะ แล้วก็เดินกลับกันนะคะทุกคน ไหว้เสร็จพ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้วเราก็เดินทาง
ปัจจัยก็มาใส่เลยนะ
ออกนะคะ
แล้วก็วางก็หน่อย
จ้ะ พ่อปู่แม่ย่าก็จะยาวไปอย่างนี้นะคะทุกคนจ้ะ สวยงามจ้ะ ต้นมะเดื่อต้นนี้ ต้นมะเดื่อสุก
อ๋อ มันเดืออีแม่เห็นตะวันนั่นเนี่ยลงมา
มะเดื่อสุกค่ะทุกคน
ลูกฟิกไทยแลนด์
สวยงามมาก ลูกฟิกไทยแลนด์ เมื่อก่อนก็จะมี
ลูกมะเขือเล็ก
คนเข้ามาท้าพิสูจน์นะคะทุกคนก็จะมีการมีนักดำน้ำนะ มีนักดำน้ำ ก็จะมาดำน้ำดูข้างล่างนะคะทุกคนมากแบบว่า คือเขาอยากพิสูจน์ว่าเกาะนี้ลอยได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลย ดำลงไปจ้ะ ในการพิสูจน์แต่ก็คือหาทาง เข้าไปข้างใต้ไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกิ่ง มีแต่เต็มไปด้วยรากไม้นะคะแล้วก็เขาก็เลยจะแบบ ลงไปข้างล่างไม่ได้นะคะเพราะว่า คือแบบ คือเป็นเกาะลอยนะคะทุกคนเป็นเกาะลอยแล้วก็คือ เขานักดำน้ำเข้าไปแล้วแบบหาที่ออกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยคือรากไม้จะเต็มพื้นเป็นดำน้ำลงไปเป็นข้างล่างนะคะทุกคน โอ้ บรรยากาศวันนี้ร้อนมาก งาม บรรยากาศวันนี้ รอบๆ แม่มาแล้วแม่รออยู่ข้างหน้า แม่อยู่ฝั่งนี้นะคะแม่รอ
ก่อน
นี่
พี่กินแล้ว
ร้อนไหมพ่อ
เมื่อกี้ก็รำบวงสรวงแล้วไปแล้ว
ร้อนไหม เหรอพ่อได้ดูคลิปวิดีโอบ่
แม่นถ่ายไว้อยู่
นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่กราบไหว้บูชานะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ สักการะบูชาทำบุญนะคะ ไปไหว้ข้างบนก็ได้นะจ๊ะ ทอดจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้องปล่อยปลา โอ้เยอะมากเลยเพิ่นปล่อยปลาไหล ดูฝุ่นปลาตัวแบบไงมุน ปลาตัวใหญ่มาก เป็นเกาะนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเกาะคำเป็นคำชะโนดนะคะต้นชะโนดอยู่บนเกาะเลยนะจ๊ะจะเป็นเกาะลอยนะจ๊ะตรงนี้จะมีที่นี่ที่เดียวนะคะต้นชะโนดนะคะต้น สวยงามมาก กินไอติมจ้ะ กินไอติมมะพร้าว ปั่นนมสด มา ติมมะพร้าวอ่อน ตลาด ยาวมากนะคะ โอ้มาแล้วขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
มะพร้าวปั่นนมสดก็อร่อยค่ะทุกคนไปจ้ะ เอื้อใจให้ขอบคุณค่ะ